ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบ ขาตั้งกล้องใหม่นะ เราเพิ่งได้มาวันนี้ เป็นยี่ห้อ Ulanzi ตัวโหดเลย ตัวกำลังฮิตเลย ตัวใหม่เลย แต่ก็ไม่ใหม่มาก ไม่รู้ก็ใหม่สำหรับเราละ รุ่น MT แปดสิบ รุ่นนี้ดียังไง รุ่นนี้ขากางไว แค่นั้น แล้วก็รุ่นนี้มีน้ำหนัก มีน้ำหนัก บางคนงงว่าทำไมถึงดี เวลาลมมาแรงๆมันไม่ล้มไง แต่ว่าข้อด้อยมันก็มีนะรุ่นนี้ ไอหัวด้านบนมันอะ ถึงแม้มันจะหมุนแล้วก็หัก เก้าสิบ องศาได้ แต่มัน มันไม่มีลูกบอลอะ คือสมมติว่าเวลาเราเอากล้องตั้งอะนะ ถ้าพื้นเราเอียงอะ กล้องก็จะเอียงเลย เพราะว่าปกติแล้วขาตั้งกล้องทั่วไปมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ มันจะมีลูกบอลอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ย สมมติเนี่ย สมมติมันเอียง มันก็จะ มันก็จะบิดได้อะไรได้อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยบิดได้ แต่ว่าไอ้ขาตั้งกล้องตรงเนี้ยไม่มี แต่ว่า ต้องบอกว่าไง โชคดี ก็ไม่โชคดีหรอก เราคิดมาก่อนแล้ว ก็ <laughs> ไม่ ไม่ได้คิด บังเอิญว่าเราอะใช้กับเจ้าตัว ดี เจ ไอ Pocket สาม ก็เลยทำให้ อืม ต่อให้ขามันเอียง แต่ว่า ตัว ตัวกล้องเรามันมีกิบบอล กิบบอลก็คือเหมือนกับตัวดับน้ำในตัว ต่อให้ขาเอียง ภาพที่ออกมาก็จะไม่เอียง เชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอากล้องอีกตัวหนึ่งถ่ายให้ดู ว่าเรา ว่าเรา ว่าเราพยายามเอียงมันแล้ว แล้วมันก็ไม่เอียง เดี๋ยวนะ ถ่ายให้ดู เอาไงดี เอางี้ดีกว่า อ่ะ ดูนะ เห็นนะ เห็นภาพมันตรงตัวนะ แต่เดี๋ยวเราพยายามเอียง นี่ เห็นอะไรไหม ต่อให้เราเอียงไป แล้วดู ดูใน ดูใน ดูในรูปเห็นปะ เนี่ย ดูหัวมัน เนี่ย หัวมันจะโยกตาม หัวมันจะโยกตาม เนี่ยเห็นปะ เห็นเราเอียงไปเอียงมาปะ อ่ะ เออ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูภาพ ที่ออกมามันจะเอียงหรือเปล่า แต่เรา เรามีหลักฐานว่าเราโยกจริงๆ เดี๋ยวหยุดภาพแล้วไปดูกันว่ามันเอียงหรือไม่เอียงนะ